สี
สี่่สาม
สา ม
สายแล้วสายนักเรียนครูมาแล้ว
ไม่ทัน
ครูมาสาย
เฮ้ย วันนี้ฉันมาคนแรก วันนี้ฉันมาคนแรกภูมิใจ
เอ้ย
นี่มาคนที่สอง
เฮ้ยอ้าวครูน้ำหนึ่งอ่ะพี่
ยัง เออ เป็นไงตื่นเช้าสภาพตามนั้น เอาไหม น้ำนี่ฝากซื้ออะมา
จริงไหมจะปลุกเช้าทำไมเนี่ย
ตื่นมาคอแห้ง
เอาวันนี้มาเช้าเช้ามาดักครูน้ำหนึ่งก่อน
อ้าวก็มาเช้าๆไง ใช่
ไม้ถอดเสื้อเลยเดี๋ยวครูมาวันนี้เราต้องถูกระเบียบ ครูน้ำหนึ่งมาสายวันนี้เรามาดักรอ ตอนนี้น่าจะตีห้าห้าสิบเก้านะ
ห้าบ้าอะไรเจ็ดโมงสี่สิบห้าจริงๆครูน้ำหนึ่งต้องมาตั้งแต่หกโมงแล้ว
ขอบคุณโยตอนนี้กี่โมงละ
พี่โยกตื่นก่อน
ตื่นนี่
เจ็ดโมงห้าเก้า
นี่ขนาดเจ็ดโมงกว่า
ฮะเจ็ดโมงห้าเก้าแล้วเหรอ
เจ็ดโมงห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้าเหลืออีกหนึ่งนาที
นับเลยตอนนี้เลย
หกสิบ
สิบ
เฮ้ย
อะไร
สิบ
สิบเกา
เก้า
แป
เ
ด
แปด
ออ
เจ็ด
เจ็ด
เออ
หก
หกห้าสี
ห้า สี่่สาม
สา ม
สายแล้วสายนักเรียนครูมาแล้ว
ไม่ทัน
ครูมาสาย
ไม่ทันแปดโมงแล้ว
โอ้ยแค่หนึ่งวิเอง
ไม่ได้ไม่ทันวันนี้นะคะเรา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ใช้ยก
เห็น
อืม
ใช้ยก
เห็น
อืม
ตื่นเธอ
พี่โยกครูมาแล้ว
อะไรจะหลับ
เอ้า
ครูน้ำหนึ่ง
เนี่ย
โอ้ยครับ
มาสายวันนี้วันแรกต้องโดนลงโทษนะคะ
อืมใช่
ใช่
อะไรฉันเป็นครูพวกเธอนะจะมา
ครู
ไม่เกี่ยว
ลงโทษฉันได้ไง
ไม่
เป็น
ดิฉัน
เกี่ยว
ครูเป็นนักเรียนไม่เกี่ยวพวกเราต้องเท่าเทียมเรามนุษย์เหมือนกัน
ก็เป็นนักเรียนค่ะ ใช่
ครู
ใช่
มนุษย์เหมือนกัน
เคยเห็นไหมถ้าครูด่าแสดงว่าครูรัก ถ้าหนูด่าครูครูหนูก็รู้แล้วครูเหมือนกันอะไรเนี่ย
แล้วครูมาสายแค่วิเดียวแต่พวกเธอเวลามาสายเป็นห้านาทีสิบนาทีนะ
มันก็สายเหมือนกันค่
อ้าวแต่ครูก็ลงโทษ
สายก็
ะ
เหมือนเดิมไง
คือสายเวลามันก็ไม่ต่างกันหรอกครับ
อืม
ก็อารมณ์อร่อยกันหน่อยสิเธอแค่วิ
ไม่
ไม่ค่ะ ไม่หยวน
เดียว
ไม่
อ่ะ
หยวนค่ะ
ไม่ไม่คือตอนนั้นผมมาสายแค่
เรา
แล้ว
วีเดียว
อืม
ทำไม
ครูยังไม่รู้
ใช่
ทำไมพวกเธอจะทำอะไรฉัน
รวยเลย
ลุกนั่ง
สิบ
สิบท
ที
ี
ใช่ค่ะ
อืมน้อยไป
เอาสิบทีก่อนไง
นี่พวกเธอจะเอาคืนฉันใช่ไหม
ใช
เอาเราไม่รู้ว่า
ใช่
่
คุณน้ำหนึ่งอาจจะมาสายวัน
หักคะแนน
อืม
ไหน
ประพฤติด้วย
ใช่อืม
หนูรักครูไง
อ่ะอ่ะสิบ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 แล้วแล้วเลย
อืม
แล้วถ้าครูไม่ทำล่ะ
ต้องทำค่ะไม่งั้น
หักคะแนนประพฤติครับ
ครูไม่ทำก็ได้
หนูจะเรียกร้องนะคะ
ใช่
ครูไม่ทำก็ได้ครูมาแค่วิเดียววิ
ครูครับฟังครับ
เราต้องเท่า
เดียววัน
ถ้าครูมาถ้า
เทียม
เดียว
ครูไม่ทำผมไปฟ้องผอว่าครูมาสายนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
โดนหักเงินเดือนนะ
อืมครูต้องไปสแกนนิ้วนะครูต้องไป
โดนหักเงินโบนัสนะ
วิเดียวหักหนึ่ง
สแกนนิ้วนะ
พวกเธอนี่เอาไม้ตายมาขู่ครูใช่ไหม
หมื่นบาท
อ่าทุกคนยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆดูสิบที
ได้ โห เรื่องแค่นี้
อ่าเริ่มเลย
พี่พี่ฝนจะตกไหมเนี่ยคุณน้ำหนึ่งออกกำลังกายอะ
เริ่มเลย โอ้ยแน่นอน
ทำอะไรนะลุกนั่ง
ไม่มี
ฟัง
เหรอ
อะไรค่ะ
ลุกนั่ง
นั่งแล้วก็ลุก
ลุกนั่งขึ้นสุดลงสุด
ขึ้นสุดลงสุด
ลุกนั่งอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่สิบที
ได้จำไว้นะพวกเธอนะ
เอาจำไว้อยู่แล้วค่ะ
พวกเธอมาสายเมื่อไหร่ฉันจะเอาคืนให้เต็มที่เลย
ได้ค่ะ เอาค่ะ เริ่มเลยค่ะสิบทีค่ะ
งั้นเราต้องมาเวลานี้ทุกวัน
หนึ่ง
ขึ้นสุดลงสุดค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้ลงไม่สุดนะคะ
เอาสุดเลยเหรอ
ค่ะ
ใช่
หนึ่งสอง
สองสี่ค่ะสอง
สอง
ลงไปค่ะสาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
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 หก
ห
หกพอแล้ว
ก
อ
ยัง
ใช่
ีก
ลง
หก
ครู
ค่ะลง
ค่ะนะคะ
ให้มันครบสิบครู
ค่ะ
ครูอย่าเหลี่ยม
ครูลุกนั่งมันก็ดีกว่าสกอตจัมนะครู
อีกสี่ค่ะอีกนะคะ
ใช่ไหมครับนี่ครู
ฝากไว้ก่อนฝาก
ใช่ครู
อย่าเหลี่ยม
ฮะ
ไว้ก่อนเด็กพวกนี้ฉันจะเอาคืน
กระซิบเลยค่ะอย่ากระซิบเลยค่ะ
กระซิบอะไรครับครูฝากอะไรครูผมไม่ใช่ธนาคารนะ
หกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครู
ห้า
เจ็ด
อ๋อเจ็ด
แป
แป
ด
ด
เก้า
เก้า
เกา
เก้้า
พอใจว่าพอหรือยัง
เก้าครับครูเพิ่งเก้าอยู่
สิบแล้วสงสาร
สิบ
เอออย่ามามั่วนะ
คุณน้ำหนึ่ง พอดีว่าคุณน้ำหนึ่งอะแก่ละเอาเข้าแถว
ฮะแต่ว่าฉันแก่แล้วไหม
เข้าแถวล้อครูอ่ะ
อุ้ยเรียงตามความสูง
ได้ได้ได้
ครูมาอยู่นี่ครู
ฉันจะตรวจระเบียบพวกเธอ
เอาเลยค่ะวันนี้เรียบร้อยค่ะ
ใช่ค่ะ
เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยเนาะ มีมีแค่ไม่กี่อย่าง
ดูเรียบร้อยเหรอ
สิบสิบยี่สิบคะแนนว่ากันไป
ดู เรียบร้อยใช่ไหม เนี่ยรองเท้าเรียบร้อยไหม
เอ๊ะแต่ แต่รองเท้าอย่างต่ำ
อ๋อพอดีว่า
วันนี้ไม่ใช่วันตรวจ
ยี่สิบ
ใช
ระเบียบนะคะ
่
เสื้ออีก
พวกเธอฟังครู
อีกสิบ
ไหมฟังครู เธอแต่งตัวไม่เรียบร้อยกันลุกนั่งสิบรอบ
เฮ้ย
วันนี้ไม่ใช่วันตรวจระเบียบค่
ใช่
ไม่
ะ
ใช่ค่ะ
เกี่ยว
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 ตัวได้
ครับครูวันตรวจระเบียบคือ
ค่ะ
เกี่ยว
วันพุธวันนี้เพิ่งวันจันทร์ไม่เกี่ยว
ลุกนั่งลุก
ใช่
นั่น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  no no no
นั่ง ลุก
อันเน่
ไม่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 ฟังคนมาสายครับไม่ฟัง
ลุก
ไปไปเราเข้า
คนมาสายไปไปไป
อะไร
ห้องเรียน
ไปเรียนกันเถอะ
อ่ะใครพูดอะไรไปเรียนดีกว่า
ดีกว่าไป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 
เด็กพวกนี้นี่ คอยดูนะถึงตาฉันเมื่อไหร่นะฉันจะเอาคืนให้ร้อยเท่าเลย เหนื่อย เฮ้ยถ่ายอยู่นั่นแหละเฮ้ยถ่ายอยู่นั่นแหละ